สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตัวเลขเปลี่ยนชีวิตกับอาจารย์คิวนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาพูดในเรื่องของ ชื่อและนามสกุลนะครับ ให้ทุกๆคนได้ทราบนะครับ ว่าวันนี้ทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนชื่อ ทุกคนทราบไหมครับว่าชื่อและนามสกุล นั้นส่งผลและมีอิทธิพล ในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ ถ้าเรามีชื่อที่ดีและนามสกุลที่ดี ชื่อที่ดีและนามสกุลที่ดีนั้นจะส่งผลให้เราดำเนินชีวิตและประกอบธุรกิจ ที่ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะครับ จากประสบการณ์ที่อาจารย์ได้ทำมาเป็นระยะเวลา สิบเอ็ด ปีนะครับ อาจารย์ได้เจอชื่อที่ส่งผลทางด้านหนึ่งนะครับ โรคภัยไข้เจ็บ ข้อที่สอง ชื่อที่ทำมาหากินไม่ขึ้น ข้อที่สาม ชื่อที่ส่งผลในเรื่องของเงินเลื่อนไหลหรือหนี้สินนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ได้แก้ทั้งสามจุดนี้ให้กับหลายๆคน ให้เขาไปอยู่ในโหมดของ ของมุมบวกหรือประสบความสำเร็จทางด้านในการทำธุรกิจหรือประกอบอาชีพได้สูงมากขึ้นนะครับ วันนี้อาจารย์ได้รับข้อมูลมา เยอะพอสมควรนะครับ ว่าบางคนก็จะมีข้อขัดว่าชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้นะครับ เป็นชื่อที่ประเสริฐที่สุดนะครับ อาจารย์ก็จะบอกว่าอาจารย์ไม่เถียงเลยเรื่องนี้ เพราะพ่อแม่ทุกคน มีความปรารถนาดีกับ ลูกอยู่ลูกๆอยู่แล้วนะครับ แต่แต่นะครับ อันนี้ทุกคนต้องฟังเลย แต่ การที่พ่อแม่ตั้งชื่อให้ พ่อแม่ท่านไม่ได้มีความรู้ในหลักการของการตั้งชื่อ นะครับ คือคำนี้ อาจารย์ได้พูดกับทุกคนแบบเยอะมากครับ วันนี้เราเปลี่ยนแปลง เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ไปลบคำอ่าไม่ได้ไปลบความตั้งใจของคุณพ่อคุณแม่ครับ แต่เราเปลี่ยนแปลงเพื่อให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้น อาจารย์ต้องถามก่อนนะวันนี้เราอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไหม และอาจารย์ก็ยังเชื่อเสมอนะครับว่าทุกคนอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดี นะครับ แต่ถ้าเราอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้ว เราต้องไม่ยึดติดในหลักการนั้น ว่าสิ่งที่พ่อแม่ให้มาเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด แต่ถ้าเราไม่ยึดติดแล้ว เราจะพบทางสว่างของชีวิตว่าการเปลี่ยนชื่อเนี่ย มันทำให้ชีวิตเราอะ ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นจริงๆนะครับ หลายคนหลายๆเคสที่อาจารย์ได้ ได้พูดคุยได้ชี้นำได้ชี้แนะ แล้วเขาก็ทำตามอย่างที่อาจารย์ บอกและอาจารย์แก้ไขให้นะครับ หลายๆคนก็ประสบความสำเร็จหรือใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่นขึ้นเยอะพอสมควร ถ้าหลายๆคนได้ได้ฟัง อาจารย์พูดแบบนี้แล้วอ่ะ นะครับอยากให้แบบลองลองคิด ไตร่ตรองดูนะครับว่าวันนี้ เรายังเขาเรียกอะไรมีอะไรที่ยังติดขัดอยู่นะครับชื่อเราก็ยังจะบ่งบอกในเรื่องของการเงินโชคลาภสุขภาพความรัก เพราะฉะนั้นแล้วการดูชื่อดูนามสกุลเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างจากดวงกำเนิดตอนเกิดของเราซึ่งดวงกำเนิดตอนเกิดของเราก็คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดที่บ่งบอกลัคนาราศีเกิดนะครับชื่อนามสกุลก็สามารถบ่งบอกได้แบบนั้นเช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วทุกวันนี้อาจารย์นั่งดู ดวงแต่ละวันเนี่ยอาจารย์แทบจะไม่ต้องตั้งพื้นดวงใครเลยแค่ทำนายแค่ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เนี่ยสามารถบ่งบอกได้เลยว่า เขามีคุณภาพชีวิตแบบไหน คนคนนี้มีคุณภาพชีวิตอย่างไรนะครับ อาจารย์พยายามพูดในหลาย ๆ ให้หลาย ๆ คนได้ทราบได้รู้ในหลาย ๆ คลิป นะครับทั้งในช่อง TikTok ช่อง YouTube และในเพจตัวเลขเปลี่ยนชีวิตอาจารย์คิวนะครับในหลักการของการตั้งชื่อในหลักการของการเปลี่ยนชื่อนะครับว่าหลักการพวกนี้มันเป็นหลักการที่ถูกต้องมันคืออะไรนะครับ ต้องพูดถึงหน้าเหตุการณ์ปัจจุบัน นะครับว่า เดี๋ยวนี้หลายๆคนคลอดลูกหรือ ให้กำเนิดลูกใหม่เนี่ย ก็จะไม่ได้ทำการตั้งชื่อด้วยตัวเองแล้ว พอรู้ว่าอาจารย์เนี่ยสามารถแบบตั้งชื่อได้แล้วตั้งชื่อให้ตรงกับพื้นดวงของเขาได้ ทุกคนก็จะมาปรึกษาอาจารย์ใกล้จะคลอดแล้ว จะต้องใช้ชื่อแบบไหนที่จะส่งเสริมในเรื่องของความคิดมันสมองสติปัญญาเรื่องเงินเรื่องโชคเพื่อให้เด็กคนนั้นเติบโตอย่างมีคุณภาพ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นความ โชคดีของเด็กรุ่นใหม่นะครับที่ ได้ ได้เริ่มต้นคุณภาพชีวิตที่ดี นะครับ อาจารย์ก็เชื่อว่าทำไมประเทศมันถูกพัฒนาขึ้นเรื่อยๆทำไมโลกเราถูกพัฒนาขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นทางด้านมันสมองและสติปัญญาของมนุษย์ เพราะคนรุ่นใหม่ได้ถูกปลูกฝังตั้งแต่เริ่มแรกหรือแรกเกิดเลยนะครับได้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตั้งแต่แรกเกิดเลยเพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่ก็จะถูกพัฒนาได้ ได้ได้เร็วกว่าคนรุ่นเก่าคนรุ่นเก่าจะต้องอ่าเหมือนตั้งชื่อมาแล้วตั้งแต่เกิดก็ต้องมาถูกปรับและเปลี่ยนใหม่อีกครั้งหนึ่งเมื่อเจอผู้ที่รู้จริงและเข้าใจอย่างถ่องแท้ในหลักของการตั้งชื่อในหลักของอักษรและอักขระทุกตัวนะครับ จริงๆ อาจารย์อยากให้ทุกคนได้ได้ได้ปรึกษาก่อนว่า ในชื่อในนามสกุลของตัวเราเนี่ย สิ่งที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ย มันส่งผลในมุมดีหรือมุมเสีย และมุมดีคืออะไรมุมเสียคืออะไร นะครับ แล้วทุกคนก็จะเข้าใจว่า มันจริงเหรอ มันใช่เหรอว่าชื่อนี้จะเปลี่ยน คุณภาพชีวิตเราได้จริง แล้วชื่อนี้จะสามารถทำให้ คุณภาพชีวิตเราจากที่ไม่ดีเปลี่ยนเป็นดีได้นะครับ บางคนเนี่ยสามารถแก้ไขในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บได้แบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ วันนี้อาจารย์ให้ข้อมูลเกี่ยวกับหลักการของการตั้งชื่อและนามสกุลแบบ แบบพอสังเขปนะครับ แต่ถ้าคนไหนไม่เข้าใจหรือยังยังรู้สึกแบบไม่สบายใจในชื่อและนามสกุลของตัวเองเนี่ย สามารถปรึกษาอาจารย์ได้ตลอดเลยนะครับ ที่เพจตัวเลขเปลี่ยนชีวิตอาจารย์คิว แล้วคุณจะรู้ว่าชื่อที่คุณใช้อยู่เนี่ยส่งผลดีหรือไม่ดี แล้วชื่อที่คุณใช้อยู่เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะ คุณภาพชีวิตเราเป็นยังไง แล้วคุณจะเข้าใจ แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมต้องเปลี่ยน ทำไมถึงต้องแก้ไขนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ